สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสตั๊ด อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง Nike Phantom จี ที สอง ที่เปิดตัวชุดพิเศษลำดับที่ สอง โดยใช้ชื่อคอลเลคชันว่า Shockwave หรือว่าคลื่นกระแทกนั่นเองนะครับ มาในชุดสี Black Metallic Platinum แล้วก็ Green Stripe เปิดตัวในวันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยได้มีการออกแบบดีไซน์ลวดลายกราฟิกใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปแบบของตัว Shockwave เองนะฮะ ต้องบอกเลยว่าการเปิดตัว Nike Phantom จี ที สอง เนี่ยไม่ได้รับการโปรโมทหรือว่าการพูดถึงมากเท่าที่ควรนะครับ โดยถูกยัดมาในคอลเลคชัน Audacious Pack ที่ใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกที่โตเกียว และก็วางขายในคอลเลคชัน Blackout ที่ชื่อว่า Renew Pack ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ และก็หลังจากที่เปิดตัวเงียบๆมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เริ่มมีการแยกตัวออกมาจากไซโลหลักของ Nike นะครับ โดยเปิดตัวชุดพิเศษลำดับแรกที่ใช้ชื่อว่า ยู วี ในปลายเดือนสิงหา และก็ต่อเนื่องมายาวๆครับในเดือนตุลาเนี่ยแหละฮะ ได้เปิดตัวชุดพิเศษลำดับที่สองนะครับ นั่นก็คือ Shockwave นี่แหละ โดยมีการนำเสนอในรูปแบบใหม่โดยเน้นสีเขียวและสีดำทั่วตัวรองเท้านะครับ โดยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยเหมือนกับ Phantom จี ที สอง ที่ผ่านมา และในส่วนของเทคโนโลยีนะครับยังคงเป็นแบบเดียวกับที่เปิดตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Generative Texture นะครับที่มีการอัปเดตใหม่ หรือว่าการวางตำแหน่งแบบใหม่ รวมถึงการปรับแก้ตัว Dynamic Fit หรือว่าตัว Collar แบบใหม่อีกด้วยนะครับ Nike Phantom จี ที สอง นะครับมีทั้งแบบตัว Low Cut และก็ High Cut หรือว่าตัว Dynamic Fit มาในชุดสีแบบเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือ Black Metallic Platinum แล้วก็ Green Stripe แล้วก็เท่าที่หามาได้นะครับในตัว Low Cut เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สาม เวอร์ชันเท่านั้นนะครับนั่นได้แก่ตัว Elite ตัว Pro แล้วก็ตัว Academy แต่ในส่วนของตัว Dynamic Fit เนี่ยผมหารูปได้แค่ สอง เวอร์ชันเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตัว Elite แล้วก็ตัว Academy เท่านั้น แล้วก็เช่นเคยครับ หากมันมีรูปตัว Pro หรือว่ามันมีตัว Pro ขายเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยแต่ผมหารูปไม่เจอนะครับ โดยปกติแล้วที่เราเคยเห็นตัว Phantom จี ที สอง นะครับ คือเขาจะใช้ดีไซน์แบบแบ่งครึ่งสี โดยครึ่งบนจะเป็นอีกสีหนึ่งครึ่งล่างจะเป็นอีกสีหนึ่งและมีเส้นสีดำหรือว่าเส้นสีเนี่ยพาดตรงกลางแบ่งครึ่งไว้นะครับ แต่มาในตัวนี้นะครับคอลเลคชันนี้เขาใช้ลวดลายเป็นแบบ pattern เดียวกันนะครับ โดยเน้นไปที่สีดำและก็สีเขียวผสมผสมบนตัว upper ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการตัดเส้นพาดกลางด้วยสีดำเล็กๆนะครับ ในส่วนของตัว swoosh รวมไปถึงตัวเทคต่างๆเนี่ยจะใช้เป็นสี Metallic Platinum ตัดขอบด้วยสีดำบางๆ เพิ่มเติมในส่วนของครึ่งล่างบนตัว upper นะครับ จะใช้เป็นสีเหลืองหรือว่าอาจจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ แต้มเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงข้างล่างตัวชุดพื้นด้วยนะครับ และจุดต่างสำคัญของตัว Phantom จี ที สอง ที่ผมมักจะย้ำอยู่เสมอนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัว Generative Texture หรือว่าตัว จี ที เองนั่นแหละที่จะช่วยในเรื่องการปั่นโค้งการยิงการจับการจ่ายอะไรต่างๆของเจ้าตัวนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญพอสมควรนะครับ ที่จะมีความลึกความหนาแตกต่างกันในแต่ละเวอร์ชันนะครับ และในส่วนของตัว Dynamic Fit หรือว่าตัว Collar หรือว่าตัว High Cut เนี่ยนะฮะ มันจะเหมือนกับตัว Superfly แปด นะครับ ซึ่งมันมีความยืดหยุ่นความรัดความกระชับที่แตกต่างคุณภาพมันแตกต่างกันตามราคานะ ฉะนั้นควรลองก่อนที่จะซื้อหรือว่าตัดสินใจนะครับ และนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดดีไซน์เล็กๆน้อยๆบนตัว Upper นะครับ รวมไปถึงดีไซน์ชุดพื้นที่ตัว Elite แล้วก็ตัว Pro รวมไปถึงตัว Alchemy เนี่ยที่จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และมาในส่วนของราคาครับตัว Elite หรือว่าตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย สำหรับตัว Dynamic Fit แล้วก็ตัว Low Cut นะครับ อันนี้เป็นราคาที่ประมาณเอานะฮะ และก็ในส่วนของตัว Pro เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย สำหรับตัว Dynamic Fit และก็ ห้าพันสองร้อย สำหรับตัว Low Cut ในส่วนสุดท้ายครับเป็นตัว Academy จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับตัว Dynamic Fit และก็ สามพันสามร้อย บาทสำหรับตัว Low Cut นั่นเองนะฮะ และนักเตะที่สวมใส่ Collection Nike Phantom จี ที สอง ตัว Shockwave เนี่ยก็เท่าที่เห็นนะครับก็มีเพียงแต่ Harry Kane จาก Tottenham Hotspur เท่านั้นนะฮะ สรุปเพิ่มเติมครับ Nike Phantom จี ที สอง Collection Shockwave นะครับ เป็นการเปิดตัวชุดพิเศษลำดับที่ สอง ต่อจาก Collection ชุด ยู วี และก็หลังจากมีการเปิดตัวใน Collection หลักอย่าง Motivation Pack นะครับ Phantom จี ที สอง เนี่ยก็ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ Nike เนี่ยได้เลือกทำการตลาดกับ Phantom จี ที สอง มากยิ่งขึ้นด้วย และทำให้เป็นอีกหนึ่งไซโลของ Nike นะครับที่มีความหลากหลายมากขึ้น เช่นเดียวกันกับไซโล Mercurial อีกด้วย และในส่วนของเวอร์ชั่นที่อาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะครับหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะมีแค่นี้ก็ได้นะครับ ยังไงผมก็ขอโทษหรือว่าขออภัยดักไว้ก่อนเลยนะครับ หากใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะครับ สามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็ผมจะตอบไปในคลิปหน้าๆนะครับ สุดท้ายครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลแล้วก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ